แต่เอง เป็นผลไม้ชนิดไหนเนี่ย <laughs> ฮะ แต่เองเป็นผลไม้ชนิดไหนเนี่ยฮะ โอ้ไม่เข้าพวกกันเนี่ย <laughs> สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ สวัสดีปากไก่กินได้ยัง ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาห้าวหุ่นหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา นี่ สรุปแล้วต้องรอให้ได้กลิ่นก่อนใช่ปะ ฮะ ตาห่างขนาดนี้ เราต้องรอให้เขา มีกลิ่นหอมๆอะไรเงี้ย ขนุน พอแกะออกมานะที่เคยกินกับแม่ หวานดีจริงๆเลย เขาหวานดีนะแต่ลูกเขาไม่โตอ่ะ อ้าวหลุด เห็นป่ะเราหมักปุ๋ยไว้เต็มไปหมดเลย ตัดอะไรมาก็แล้วแต่ก็หมักไว้อ่ะ ชะอมป้าเราเด็ดยอดชะอมกินทุกวันเนี่ย เดี๋ยวดูกัน ปลาไก่ กินได้ยังนะปลาไก่ <laughs> ปลาไก่เพื่อนเราเองหลายคนอาจจะสงสัยเพื่อนใหม่ๆเอ๊ะใครอะปลาไก่ปลาไก่คุณวิรัตยิ้มแย้มเพื่อนเราเองนะจ๊ะ เพื่อนสมัยเรียนที่กิจปทุมน่ารัก นิสัยดี ทำกับข้าวอร่อย นี่แหละเป็นคนที่บอกเราว่า ยอด อ่อนๆใบอ่อนๆของขนุนกินกับส้มตำอร่อยๆ ใครยังไม่เคยก็ลองดูนะอร่อยจริงๆสมคำล่ำลือ เช้าๆบรรยากาศดีๆอ่ะหมู่บ้านเรายังไม่ได้เก็บกวาดเลยวันนั้นมีรถของใครเนี่ย กล้องจับได้พอดีเลย <laughs> กล้องจับได้พอดีเฉียวถังเราเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเขาเผลอหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เสียหลักมาแล้วก็มาเฉียวถังเราแตกเสียงดังเลย เราก็เลยรีบออกมา คือเป็นห่วงว่ารถเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่า <laughs> เพราะถังเรามันผุแล้วอะใช่ป่ะ น่าจะเหมือนแบบเสียหลักหรือเผลออะไรสักอย่างหนึ่ง ชนเสียงดังเลยนะ เสียงพลาสติกแตกดังเลย กล้วยกล้วยกล้วย จะได้กินกล้วยแล้ว โน่นอีกอยู่บนหลังคานู่นนะ อยู่บนหลังคาน่ะ จะเอายังไง ต้องรอให้น้องชายมาช่วย ให้น้องชายกับเฮียมาช่วยกันตัด เดียมยังไม่หมด รอก่อน ทำไมภาพมันมัวมัว นี่ไม่ได้เช็ดหน้ากล้องเพื่อนๆที่เวลาถ่ายคลิปนะเช็คหน้ากล้องด้วยนะ เช็ดหน้ากล้องแล้วก็เช็คด้วย สงสัยจ้ะไหน โอเคเช็ดแล้ว มัวไหม หรือยังไง <laughs> เช้าๆนี้อากาศดีอารมณ์ดี เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า เห็นผักปลังมะ เห็นผักปลังมะ เห็นผักปลัง ยอดไหม ยอดผักปลัง เลื้อยสูงขึ้นไปที่ต้นมะม่วงอ่ะ กับชะอม ชะอมเห็นชะอมไหม สูงแข่งกันกับต้นมะม่วงเนี่ย เนี่ยดูผักปลังดิ เลื้อยดีจริงๆเลย เดี๋ยวอยู่ตรงไหนนี่ อุ้ยมัมรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินนะใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น แล้วก็ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมบรีเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะ ใครที่ชอบฟังเพลงเพราะๆต้องไปกดติดตามน้องหนวดทันทีเลยแน่หนวดเขาร้องเพลงเพราะสาระเยอะมากนะใครที่สนใจที่จะปลูกฟิก หรือมะเดื่อฝรั่งแล้วก็พวกหม่อนตระกูลหม่อนนอกอะ หม่อนนอกหม่อนแปลกๆอะไปติดตามได้เลย เพราะว่า ต้องไปติดตามคนที่เขาทำเฉพาะไง ไม่ใช่มือสมัครเล่นอย่างเรา เขาทำเป็นอาชีพ น้องหนวดเขาทำขายต้นไม้เพาะต้นไม้เพาะหม่อนเพาะฟิกมะเดื่อฝรั่งเป็นอาชีพส่งขายนะจ๊ะช่วยกันไปอุดหนุนด้วยนะ น้องปอกับน้องหนวดเดี๋ยวสองตายายเนี่ยขยันมากเลย พี่กับเฮียเนี่ยก็มีความหวังว่าจะไปเกาะน้องหนวดกินกับน้องปอ <laughs> สองตายายโอ๊ยจะหาที่เกาะแล้ว อนาคตข้างหน้าไม่ไหวแล้วแก่เฒ่าชราทำอะไรไม่ไหวแล้วนะ เนี่ยทำ YouTube ไปได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็หมดแรงแล้ว สองตายายก็ นอนรอ <laughs> รอวันหมดอายุไข มะม่วง มะม่วง ใบดกเดี๋ยวจะตัดแต่งซะหน่อยเวลาตัดแต่งกิ่งไม้อะไรก็แล้วแต่นะเอามาหมกไว้ไง เป็นปุ๋ยชั้นดีแล้วนะ เนี่ยให้เขาย่อยสลายไปตามกาลเวลา หรือจะมีน้ำหมักมาสาดเร่งการย่อย พวกน้ำหมักต่างๆของเรานี่ก็ เนี่ยกลายเป็นจุลินทรีย์ คลอเรลล่าสีเขียวไปซะแล้ว เขาก็แตกอยู่นะเนี่ย มะยงชิดเนี่ย แต่เขาดูแตกช้านะมีการเจริญเติบโตที่ช้ามากเราตัดเข้าไปหลายรอบแล้วตัดแต่งกิ่งเข้าไปหลายรอบมากแล้วมะยงชิดเนี่ย ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้กินหรือเปล่าแค่นั้นเอง มะยงชิดนี่หลายปีมากแล้วนะแต่เราเลยไปตัดแต่งกิ่งเขากลัวเขาสูงไง เลยทำให้เขามีการชะงักการเจริญเติบโตไง เนี่ยเดี๋ยวพอกล้วยสุกตัดกล้วยสุกใช่ไหมเราก็จะตัดเนี่ยทำปุ๋ยหมักไว้ที่นี่แหละ หมักไว้ตรงนี้เลยตัดโค่นแล้วก็หมักไว้ตรงนี้เลยเนี่ยตรงเนี้ย ปุ๋ยหมักชั้นดีอ่ะทั้งหมดเลยที่เป็นปุ๋ยหมักโอ้ยใบใหญ่นั่นน่ะ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวป้าป้าเราชอบกินนู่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 น ไอ เนี่ย ใบใหญ่ เฮ้ยหลบอยู่ในแดดนะแต่ทำไมใบใหญ่จังนะใบชะพลูเนี่ยชะพลูเห็นป่ะ ชะพลูเนี่ยใบใหญ่ ก็อยู่ในแดดน่ะ เดี๋ยวหมกไว้เต็มไปหมดเลย ตัดแล้วก็หมกไว้ ต้นกุลีก็แตกดีดี อันนี้คือ เราไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะ พุทรานมสด ที่เรากินแล้วเอาเม็ดมาฝังกลบไว้ เขาก็งอกมา แต่เราไม่แน่ใจว่าเราจะได้กินหรือเปล่า ต้องรอ ลุ้น คะน้าเม็กซิโก อัดคลิปพี่สาวไว้ยังไม่ได้ปล่อยคลิปเลยที่พี่สาวมาเด็ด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 หักหัก อัดคลิปทิ้งไว้เยอะแยะไปหมดเลยเราอ่ะแต่ที่นี่เรายังไม่ได้ปล่อยคลิปอีกเยอะอีกหลายช่องเลย พวกเรานะทำช่องเนี่ยอัดทิ้งไว้ ปล่อยเมื่อไหร่ก็ได้ หรือตอนไว้เนี่ยยังไม่ออกรากเลย <laughs> จับตอนหมด <laughs> แต่กิ่งยังสดอยู่นะนี่เห็นป่ะ นี่ นี่ ยอ นี่ ยอยศพระรอ <laughs> ร้องไงวะลืม คะน้าเม็กซิโกนี่อยากให้ทุกคนปลูกแล้วปลูกเป็นรั้วเนี่ย ปลูกเป็นรั้วเนี่ยชะอมเนี่ย รั้วกินได้ เห็นไหม บ้านเรานี่กินได้หมดเลยพอดีเราเอาตะกร้ามาทิ้งขยะ ก็เลยถ่ายซะหน่อย อุ้ยหมู่บ้านเราน่ารัก ผู้จัดการเอสเรานี่ขยันนะทีมงานเนี่ยทั้งทีมงานเนี่ยกรรมการหมู่บ้านนี่อย่างขยันเนี่ย ทุกคนเลยจิตอาสาด้วยนะกรรมการหมู่บ้านเราเนี่ยอย่างน่ารักเดี๋ยวไปตามพี่ต้อยออกมาออกกำลังกายหน่อยพี่ต้อยอ่ะ <laughs> พี่ต้อยกับพี่ทิพย์อ่ะแล้วพี่ใหม่ด้วยเดี๋ยวตามมาออกกำลังกายให้หมดเลย <laughs> อากาศดีสดชื่น ถึงงานเราจะเยอะแต่เราก็ต้องจัดสรรเวลาเหมือนกันนะนี่ ลม เย็นเย็นหน้าหนาวมันทรมาน หวนคิดถึงบ้าน ที่ จากมา อุ้ยชอบเพลงนี้แท้ ฝากกดติดตามช่องเกษตรทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ ใครที่ชอบรักการปลูกผักอ่ะ บ้านไร่วังพยอมพี่พาสวนผักหน้าร้าน ศิริรัตน์ออร์แกนิก การ์เด้นใช่ป่ะ แม่บีปลูกผักเกษตรต้อมเกษตรกรกรขี้เกียจ 4.0 วันว่าง Channel บ้านพันไม้คนกฎหมายฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ฟาร์มสุขข้างบ้านป้ากิ๊กทำสวนแล้วป้ากิ๊กช่องใหญ่ๆไม่ต้องฝากก็ได้ฝากช่องเล็กๆแต่ช่องใหญ่ให้ความรู้เยอะนะ เนี่ยไปดูเหอะตามติดช่องใหญ่ๆไว้ก็ดีเพราะว่าความรู้เยอะ ได้ความรู้เยอะ ช่องเล็กๆของเราก็ เกษตรอินทรีย์ชีวิตสุขใจอิ่ม อร่อยปลอดสารช่องน้องแตน เกษตรอินทรีย์ชีวิตสุขใจของน้องจี๊ด แล้วก็ สาวบุ๋มกาฬสินธุ์ นี่ก็ปลูกผักทั้งนั้นน่ะช่องปลูกผักอ่ะ จำไม่หมดอ่ะเยอะจัด น้องติ๋วก็เหมือนกัน เพื่อนต้นไม้ Happy Garden อีกเยอะที่ทำเกี่ยวกับช่องปลูกผักเกษตรอินทรีย์ ปลูกผักแบบปลอดสารนะ ไปแล้วงานเยอะ งานเยอะจริงๆบนทุกคลิปอ่ะ แค่นี้นะ